พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นประธานการประชุมคสช.ชุดใหญ่โดยยืนยันนะคะว่าจะใช้อำนาจเท่าที่จำเป็นในเรื่องของความมั่นคงคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักส่วนกฎอัยการศึกจะใช้เมื่อมีความจำเป็นและอยากที่จะให้ทุกฝ่ายได้ยึดมั่นและปฏิบัติตามแนวทางการทำงานที่ตนได้กล่าวไว้ในพิธีสำนึกพระมหากรุณาธิคุณภายหลังจากรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเรื่องการตรวจสอบการทุจริตการบริหารราชการแต่ละด้านที่ยังมีปัญหาโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจทั้งเรื่องยางพาราการช่วยเหลือสินค้าเกษตรการแก้ไขปัญหาสังคมสำหรับการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาตินั้นจะเน้นให้มีการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนแนวทางตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปปฏิบัติควบคู่กับการพัฒนาอย่างยั่งยืนส่วนกรณีที่มีผู้แอบอ้างว่าได้โควต้าจากคสช.ในเรื่องของน้ำพลังงานโซลาร์เซลล์ยืนยันว่าคสช.ไม่มีโควต้าใดๆขอประชาชนอย่าหลงเชื่อผู้แอบอ้างค่ะ
ระวังให้สอบถามมาที่คสช.ได้ทันทีนะครับ หรือไม่ก็ก็บอกเข้าไปบอกว่าไม่มีการเสียเงินเสียทองนะ แล้วก็ทุกอย่างมันจะต้อง เปิดเผยและโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างในการ แข่งขันเสนอราคาอะไรก็ว่าไปนะต้องต้องเป็นแบบนั้นนะ ช่วยย้ำเรื่องนี้บ่อยๆนะมันอ้างกันมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนอ้างผมตอนนี้อ้างทุกคน นะอ้างไปหมดอะ มีโควต้าทุกคน ก็ฝากด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้เราอยู่ได้ไม่ได้ในวันหน้า เราไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วพูดให้เขาเข้าใจเข้ามาแก้ปัญหาแล้วเราจะทำปัญหาทำไม นะช่วงมีรัฐบาลอาจจะหนักขึ้นนะฮะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ